ชุดไทยแบบไหนที่เหมาะกับคุณ พี่เก๋ได้เฟ้นหาไว้ให้แล้วค่ะ เจ้าสาวที่กำลังตัดสินใจเลือกชุดไทยในงานแต่งงาน หรือจะไม่มีไอเดียว่าจะเลือกชุดไทยแบบไหนให้เหมาะสมกับรูปร่างของคุณ วันนี้พี่เก๋มีตัวอย่างชุดไทยในสไตล์ต่างๆมาให้ชมกันค่ะ เพื่อเป็นไอเดียในการประกอบการตัดสินใจว่าชุดไหนเหมาะสมกับคุณมากที่สุด 1. ชุดไทยศิวาลัย เป็นชุดที่สามารถทำให้เจ้าสาวหลายๆคนดูผอมเพรียวลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ด้วยชุดเข้ารูปแขนยาวพอดีข้อมือ คอตั้ง ผ้าถุงจับจีบด้านหน้ายกหน้านาง เข้ารูปพอดีตัว มีผ้าสบายพาดบ่ายาวระพื้น ไม่มีผ้าแพรไหมจับจีบรองใต้สบายนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าสาวที่คอยาวระหงแล้ว คุณเหมาะกับชุดนี้มากค่ะ 2. ชุดไทยจักรพรรดิเป็นชุดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับสาวรูปร่างบอบบาง เพราะคุณจะดูอวบอิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยสบายที่ห่มพันอ้อมตัวพาดบ่า ห่มทับผ้าแพรไหมจับจีบ ชายสบายด้านหน้ายังสามารถช่วยพรางหน้าท้องได้ดีอีกด้วยนะคะ และถ้าเป็นสาวอวบที่ชอบชุดไทยจักรพรรดิแล้ว คุณก็สามารถได้ข้อดีของสบายตัวนี้เพื่อให้คุณดูดีได้อีกด้วยค่ะ 3. ชุดไทยจักรี เป็นอีกหนึ่งชุดที่สามารถทำให้เจ้าสาวที่มีรูปร่างอวบอ้วน ดูผอมเพรียวมากขึ้น ด้วยชุดเข้ารูปที่ไม่มีแขน ขนาดสบายหน้าแคบกว่าชุดไทยจักรพรรดิเมื่อสักครู่ พันห่มพาดบ่ายาวระพื้น แต่ไม่มีผ้าแพรไหมจับจีบ หรือผ้าสบายลงมาปิดด้านหน้าเหมือนกับชุดไทยจักรพรรดิค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชุดไทยประยุกต์ เป็นชุดที่ดัดแปลงมาจากชุดไทยโบราณแบบดั้งเดิม ทำให้ตอบโจทย์กับเจ้าสาวที่อยากใส่ชุดไทยแบบสไตล์โมเดิร์น เป็นสไตล์ชุดแบบใหม่ที่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ และนี่คือชุดไทย 4 สไตล์ที่เหมาะสมกับแต่ละรูปร่างนะคะ พี่เก๋หวังว่าท่านที่ได้รับชมข้อมูลนี้นะคะ จะสามารถมีตัวช่วยในการพิจารณาตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะคะ และหากว่าคุณต้องการคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ทางร้าน Sweet Blossom Wedding ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเหมาะสมกับชุดแบบไหนก็ตาม สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่คุณได้มาลองชุดด้วยตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับงานแต่งงาน สามารถกดติดตามได้ที่แฟนเพจ Sweet Blossom Wedding และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครค่ะ